สวัสดีครับแฟนๆช่องสับขาหลอกอยู่กับผมเจษสับขาหลอกเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ย้ำก่อนว่าคืนนี้มีไลฟ์สดเจอกันทั้งทางเพจแล้วก็ TikTok ของสับขาหลอกเวลา 6:30 นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคืนวันนี้นี่จะมี ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเกม Boxing Day หลายคู่เดี๋ยวว่ากันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นฝากไลน์แอดก่อนครับ @jd33 ตามลิงก์ด้านล่างนี้ครับตอนนี้โปรโมชั่นยังต่อเนื่องจากบอลโลกสมัครสมาชิกใหม่ได้เสื้อบอลของแท้ทันทีนะครับพรีเมียร์ลีกคืนนี้ครับไปเริ่มกันที่เวลา 4 ทุ่มกันก่อนครับไปที่เลสเตอร์ซิตี้อันดับ 13 จะเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลอันดับ 3 เลสเตอร์มี 17 แต้มเกมล่าสุดลงเล่นในคาราบาวครับบุกไปถล่ม MK ดอนมา 3-0 นะครับตัวหลักๆก็เหมือนเดิมยูริติลิมันวิเฟตเอเนดีแนวรุกลงแน่ๆคือฮาวิบานนะครับคาดว่ามาร์คอาเบรตันกับแพทสันดากล้าจะกลับมาลงเล่นในบอลลีกนะครับทำให้เจมี่วาร์ดี้อาจจะกลับไปที่มานั่งสำรองในขณะที่นิวคาสเซิล30 แต้มเกมล่าสุดเล่นคาราบาวครับเปิดบ้านชนะบอลหมัด 1-0 นะครับตัวหลักๆพวกบอลโลกกลับมาหมดนะครับคีรันทิปเปียบูโนกิมาไลส์รวมไปถึงแนวรุกอลองซังแม็กซิแมงนี่กลับมาฟิตเล่นกับมิเกลอาเมรอนหน้าเป้าเป็นคัลลัมวิลสันนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเป็นบอลบ้านใครบ้านมันคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้นิวคาสเซิลเป็นต่อแน่นอนครับผมว่านิวคาสเซิลอยู่ในช่วงฟอร์มสุดยอดจริงๆนะครับชนะมา 7 นัดติดต่อกันในทุกรายการแถมอลองซังแม็กซิแมงหายจากการบาดเจ็บสมบูรณ์ด้วยครับผมว่าเกมนี้นิวคาสเซิลดีกว่าจะบุกมาเบียดชนะเก็บ 3 แต้มเชียร์นิวคาสเซิลนะครับ คู่ต่อมาเวลา 4 ทุ่มเช่นเดียวกันครับเซาท์แฮมป์ตันทีมรองบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับไบรตันอันดับ 7 เซาท์แฮมป์ตัน 12 แต้มเกมล่าสุดเล่นคาราบาวครับเปิดบ้านชนะลินคอนมา 2-1 นะครับตัวหลักๆเจมส์วอร์ดพลาวโมฮัมเหม็ดเอลยูนูซี่ครับคู่หน้าเป็นอดัมอาร์มสตรองเล่นกับเชอดัมเจอกับไบรตัน 21 แต้มเกมล่าสุดไปตกรอบคาราบาวครับแพ้จุดโทษชาวตันทีมจากลีกวันแบบพลิกล็อกเลยครับแถมคืนวันนี้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มิดฟิลด์แชมป์โลกก็ยังได้พักต่อเนื่องนะครับดังนั้นจะเป็นมอยเซสไกเซโดโซโลมอนมาร์คคารุมิโตมะนั่งข้างหน้าเป็นเลอันโดทอสซานะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันกินกันไม่ลงเสมอกันทั้ง 2 เกมครับคู่นี้ก่อนเกมเขายังยกให้ไบรตันบุกมาเป็นต่อแต่ผมบอกเลยครับว่าพอมีบอลโลกมาคั่นเดือนกว่านี่เซาแธมป์ตันที่ฟอร์มแย่น่าจะจูนกันมาดีครับเกมนี้เล่นในเซนต์แมรี่ผมว่าเชียร์เซาแธมป์ตันดีกว่าครับมีแต้มไม่เสมอก็ชนะคู่นี้เชียร์เซาแธมป์ตันนะครับ ปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งครับไปที่แอสตันวิลล่าอันดับ 12 จะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลอันดับ 6 วิลล่ามี 18 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะไบรตันมา 2-1 นะครับอูไนเอเมรี่ยังหมดสิทธิ์ใช้งานเอมิเลียโนมาร์ติเนสประตูแชมป์โลกนะครับคาดว่าน่าจะได้พักต่อเนื่องตัวหลักๆก็จอห์นแม็กกินดักกัสลุยแนวรุกเลออนไบลี่ดานนี่อิงนะครับมีโอกาสเจอทีมเก่าในขณะที่ลิเวอร์พูลครับมีอยู่ 22 แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้แมนซิตี้ในคาราบาวครับ 2-3 ตกรอบนะครับแต่ว่าคืนวันนี้ผู้เล่นตัวหลักน่าจะกลับมาครับโดยเฉพาะเกมรับอย่างเฟอร์กิลฟานได ตรงกลางก็จะได้เตียโก้คันทาร่ากลับมาเล่นกับเฮนโดกับฟาบินโยนะครับแนวรุกลงแน่ๆคือโมซาร่ากับดาวินนูนเยสครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันลิเวอร์พูลชนะไปกลับแต่ว่าเบียดนะครับ 1-0 กับ 2-1 คู่นี้ก่อนเกมลิเวอร์พูลบุกมาต่อ 1 ลูกผมว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าจริงแต่แพงไปครับวิลล่าเล่นในบ้านแถมมีอูไนเอเมรี่นะครับผมว่าเกมแบบนี้วัดใจแอสตันวิลล่าดีกว่าครับมีมุมเสมอหรือต่อยแพ้เต็มที่ก็ประตูเดียวเชียร์แอสตันวิลล่านะครับสรุป 3 ทีมครับผมชอบไปที่นิวคาสเซิลเซาแธมป์ตันและแอสตันวิลล่าครับและเหมือนเดิมนะครับก็ฝากไว้ด้วยไลน์แอดของเรา @jd33 ครับมีโปรโมชั่นเสื้อบอลของแท้สำหรับสมาชิกใหม่แล้วก็เป็นไลน์กลุ่ม VIP แบบทีเด็ดด้วยนะครับเอาเป็นว่าไม่เหมือนใครครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ